คุณลงไป
มาครับเจอกันอีกคลิปครับหลังจากสายแตก ก็เจอกันอีกคลิปครับกับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับ อู้ขาดแท้มัดบ่แน่น
ขอมือเลย
เดี๋ยวมัดบ่แน่นมัดบ่แน่น มัดบ่แน่นบ่ตัวขาด
ขาด ขาด มันเอาหูหนุ่มเด้อ
ขอมือขึ้นรถแล้วลูก มันตีงแล้วไหม
ว่าแต่ก็บอกไม่ได้
มันตีง
โซ่ไม่ไหวครับโซ่ยืดแล้ว ยกขึ้น
เอาขอมาที่ครับ
มาแล้ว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 โอ้ย แม่มึง บอกมันสวิงกลับมาอีก
เอาไป
เออสวิงกลับมาอีก สวิงมาอีก
ไปบอกอยู่ไปบอกมัน
กำมือเขากำบุกี้เขากำเขา
ว่า
เออสวิงกลับมาจักหน่อย
ไปกำเขาไว้นะบอกมัน
คอยกำเขาน้ำเด้อ เนี่ยมึงจะขึ้นแล้ว
เป็นแล้วเด็ก
ไปแล้วไปไป
มันแห้งเด้อ
เฮ้ยขึ้นขึ้น แม่งเอ้ยแทงมาขึ้นเฮ้ยไปไป
เฮ้ยไกลแล้ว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 
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เออ พอก่อนพอก่อน
พอก่อน
ขึ้นแล้วขางหนึ่ง
กำแพงกำแพง
กำแพงโอ้กำแพงกำแพง
กำแพง
โอ้
ตอบคำคุณยางคุณได้มาตอบ ตอบมือจีบคุณคำคุณยางได้ปะ
ครับได้อยู่บ่ตอบ
รถไถ
รถไถคุณเกียร์รถไถมาคุณเกียร์รถไถมา
กุญแจรถไถอยู่ไหน
รถอยู่รถ
ไปแล้วไปแล้ว ถอยอีกถอยอีก เห็นปั้นแท็กก่อนน่ะ บิดบิดบิด บิดออกบิดออกบิดบิดฟ้าพูดออก โอ้โหขี้ตม <laughs> กลับเนี่ยกลับบ้านอาบน้ำไป โอ้ ยางมาเลย เฮ้ยเป๋เป๋ถ้าเบรกมันเป๋
มาเลยมาเลย
ยังบ่ขึ้นปูนอยู่ เออ ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ ไปเคลียร์ของกลับบ้าน
เดี๋ยวเอาไม่
<laughs> เออเหลือไม่ขึ้นอยู่
สัญญาณพวกนี้มากล่ะ
กูนี่คือที่เราคนหมด ยันตำมือ
ใคร
โหดเลยคักว่าทาง
ฮะ
โหดคักว่าทาง นะครับ สายมันแตกก่อนครับเอาเป็นค่าใหม่
ที่แรกมันค่าใหม่มันเสียบกันไว้นะครับ นะครับส่งพระเอกกลับบ้าน สำรวจสภาพครับ
เต็มกล้องนี่แหละของแท้
เต็มกล่องฮะ ร่องรอยสายแตก นะครับส่งพระเอกกลับบ้าน บอก กูมาทันแต่กูมากันดึงกันแล้ว ถอยอีกครับถอยอีกถอยอีกถอยอีก ไปอีก พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยว บ่ติดบ่ เดี๋ยวเอาคันนี้เมื่อก่อนก็ได้ ไอ้คันนี้เมื่อก่อน โอ้เป็นทหารเลย <laughs> วิทแห้งมาได้ปูนจีแตก นะฮะเดี๋ยว ต้องไปดึงเทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์ไปติดไปเอาโซ่ยุ่งมึงกี้ไปโค้กันไป ขึ้นเจ้าหลงกลับครับ เจ้าหลง12 ล้อ มันบอกล้า มันบอกล้า ตัวละรถ งามอยุพิจวาราคาสูงโหดเนาะ ค่ายัง600,000พอดีเลยจะลงขั้นนี้
น่าจะ12หล่อเลย
12 ล้อมันกับ ถ้าเป็นหัวเมกาเพราะว่า ใช่ครับ ถ้าเป็น
สายไฟเด้อบอกเราเนี่ย
บอกแล้ว
ยางเก็บปีนะ
ถ้าเป็นหัว เมกาก็ คืออยู่ว่ากับหัวผู้โซไปเลยนะผู้โซโตไฟเตอร์ก็ยังพองามกว่าอยู่ หัวปลาดุกนี่งามเลย แต่ว่าหลงกับเก๋าดี
มันว่าที่แตกง่ายนะอยากมันอยู่ได้มัน
ตัวเดินไม่แรงทำไม่ได้ครับ
ไม่ถึงก็ได้อ๋อ
โอ้ขึ้นเสียวโหดเนาะ ขึ้นโหดอีเลียว่ะ ฝีมือเลย โอ้นิ่มจัด โห เจอ21 ตันเข้าไปฮะ ยางแทบร้องครับ
ไม่มีที่ไปตังค์
ไม่รู้อ่ะรอบตมกันไหนจะหอด รู้อย่างเติมร่มหน่อยโหด <laughs> นะครับเจอกันคลิปหน้าครับฝาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
สายแตกร้อนที่เดิน
มันค่าไม่งัดน้ำถ้าบ่ค่าไม่อะ
ข้าไปนะ
ครับแขกเขาวนปันบ่ไป <laughs> บอกแล้วนี่ตัวเดินแรงดีกว่า